สวัสดีค่ะป้าอ้อมนะคะ มาดู ผักบุ้งที่ป้าเพาะไว้นะคะ นี่กำลังงอกงามมาเลยนะนี่ผักบุ้งจีนบ้านเรานะคะ เดี๋ยววันนี้อากาศร้อนนี่ห้าโมง ห้าโมงเย็นนะคะ ห้าโมงครึ่งแล้วแดดยังร้อนอยู่เลย อย่าไปสวนผักนะคะวันนี้นะคะ เดี๋ยวไปเจอที่สวนผักสิว่าป้าปลูกอะไรไปบ้างนะคะ ปีนี้ป้าก็ไปอยู่เมืองไทยนาน ก็เพิ่งมา ตอนแรกว่าจะไม่ไม่ปลูกผักละ เพราะเพิ่งมา เห็นไม่ได้ก็อดรนทนไม่ได้ก็เลยมาปลูก นี่ก็เป็นสตรอเบอรี่นะคะ เห็นกำลังออกลูกเลยนะคะนี่ ถ้าจะเห็นลูกนี่คะเนี่ย นี่นะคะสตรอเบอรี่ที่ป้าปลูกนะคะ นี่นะคะกำลังออกลูกนะคะ ปีนี้ก็จะปลูกไม่เยอะมาก นี่ก็เริ่มปลูกถั่วนะคะนี่ถั่ว นี่ตัดหญ้าที่สวน ที่หลังบ้านไงเวลาตัดหญ้าข้างบ้านเขาตัดหญ้าก็ขอเขามาใส่สวนผักเอามาเป็นปุ๋ยนะคะ เอาเศษหญ้ามาใส่ทำปุ๋ยนะคะก็จะงามมาก ไม่ต้องไปปลูกมากปลูกปีเดียวขึ้นทุกปีนะคะสะระแหน่ ลาดิด ปลูกอย่างละหน่อยละหน่อยไม่ได้ปลูกเยอะนะคะแล้วกระหล่ำลูกหัวใจก็ไม่เยอะมาก ไปดูซิว่าปลูกโคเชไว้ด้วย อันนี้โคเชเนี่ยมาผัดใส่ไข่อะไรก็อร่อยนะคะนี่ก็เอาหญ้ามาโรยไว้นะคะ หญ้ามาโรยไว้ หญ้าที่ตัด ชาร์จนะคะ บางอันมันขึ้นหน่อยๆมองไม่เห็นนิด อืม อันนี้กำลังขึ้นมาเนี่ย เนี่ยจะเป็นอันนี้นะคะเอามาลวก ถ้ามันโตมาแล้วก็จะเป็นอันนี้นะคะ อันนี้ของปีที่แล้วนะ ก็ยังกินได้อยู่ เอามาลวกเอามาทำมาผัดน้ำมันน้ำมันหอยอะไรก็อร่อยนะ สะระแหน่เนี่ยกินได้ทั้งปี ป้าชอบน้ำตบด้วยเลย ได้สะระแหน่นี่ปลูกทีเดียวได้กินได้ทุกปีนะคะขึ้นมาทุกปี เชอรี่นะคะกำลังออกลูก แต่ไม่ดกนะคะ เพิ่งเพิ่งจะเริ่มออกลูกเนี่ยปีนี้มันก็ไม่ดกมาก ปีหน้าน่าจะดก ก็แปลงถั่วนั่นนะ หญ้าก็เอามากองไว้เอามาโรยนะคะหญ้า